ทุกคนรู้จักคำว่า pop culture หรือเปล่า หากไม่รู้ผมจะช่วยแถลงไขให้ มันคือแบบสิ่งที่ผู้คนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ย อินอยู่ในช่วงเวลาเวลาหนึ่ง อาทิเช่นแบบเพลง อนิเมะการ์ตูน หรือไม่ก็แบบความเชื่อเรื่องโลกจำลอง หรือไม่ก็หนังซอมบี้ หรือไม่ก็เอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็น pop culture ได้เว้ย อะไรก็ตามที่แบบมันนิยมอะ pop culture มีอะไรบ้าง เอาที่แบบในเกมเนี้ยมีนะ จริง ๆ มันก็เยอะนะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันหมดเลยนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบซอมบี้ หนังเรื่องซอมบี้ก็จัดว่าเป็น pop culture ชนิดหนึ่ง เอเลี่ยนเนี่ยใช่แน่นอน แล้วก็มีอะไรกับ AI ใช่ AI กระแสตอนนี้กำลังมาเลย
แล้วมันกระตุกจิตกระชากใจไหม
แล้วก็มังกรจัดว่าแบบเป็นโลกแฟนตาซีเว้ย ไปอิเซไคอย่างผมเนี่ยอยากไปมาก โอ้ยมังกรเถื่อนว่ะ ก็ถือว่าได้อยู่มั้งให้เป็น pop culture ไป แล้วก็ไคจู อันนี้ก็น่าจะเป็นที่นิยมในคนส่วนหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยอิน แต่ว่าผมก็ยังรู้จักอ่ะ อันดับแรกผมก็จะทำการสร้างสังคมมนุษย์ให้ก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าสังคมมนุษย์เนี่ยเมื่อจะต้องเจอกับภัยพิบัติระดับหมอลำซิ่ง ไม่ใช่ เมื่อสังคมมนุษย์เนี่ยจะต้องเจอเข้ากับภัยพิบัติยอดนิยม มนุษยชาติจะสามารถรอดชีวิตได้หรือเปล่า มาดูกัน ผมเบื่อไบโอมเมล็ดหญ้าแล้วอะแต่ละไบโอมมันก็ส่งผลต่อแบบสัตว์ที่เกิดด้วยอะไบโอมดอกไม้ละกันให้พุ่มไปด้วยประมาณนี้เดี๋ยวมนุษย์แบบอดตายแล้วก็มีแร่อะไม่ อย่างน้อยมนุษยชาติเนี่ยจะต้องแบบออกเดินทางเพื่อไปตามหาแร่เว้ย ประมาณนี้แล้วก็ปรับเข้าให้ที่ด้านล่างจะให้เป็นเมล็ดพันธุ์บิดเบี้ยวอายา นี่มันช่างน่ากลัวเหลือเกินแล้วก็อันนี้จะเป็นเมเปิลด้านบนจะเป็นซาวาน่าแล้วก็มีไบโอมเห็ดด้วยแล้วกัน ตรงนี้จะให้เป็นสินแร่อันนี้ให้เป็นแร่ทอง มิททิลแร่เงินประมาณนี้เว้ยแล้วก็เดี๋ยวจากนั้นตั้งกฎก่อนผมไม่อยากให้มันแบบก่อกบฏอะไม่เอาแล้วการกบฏใส่มนุษย์มาเลยประมาณนี้นะแล้วก็ให้มนุษย์เนี่ยตั้งอาณาจักรขึ้นมาแล้วก็จากนั้นคูณ5ไปจะให้เวลาสักประมาณ10ปีแล้วกันทุก10ปีเนี่ยเดี๋ยวจะมีแบบภัยพิบัติระดับหมอรำนะที่แบบมนุษยชาติส่วนใหญ่รู้จักนะซึ่งในตอนนี้นะไบโอมบิดเบี้ยวนั้นก็แบบเหมือนจะเริ่มทำการขยายขึ้นมาแล้วที่ไบโอมบิดเบี้ยวเหมือนว่าจะมีต้นไม้หน้าตาแปลกประหลาดนะแล้วก็มีอันนี้ด้วยหัวกะโหลกอันนี้ก็แบบธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเว้ยมีมนุษย์แบบไปฟาร์มทรัพยากรมาซึ่งในตอนนี้นั้นก็ผ่านมาแล้ว8ปีแต่ว่าตอนนี้แบบมนุษย์ตั้งบ้านเรือนแล้วมีอาณาจักรมีอะไรเรียบร้อยนะโอเค10ปีเรียบร้อยมาคูณ1แล้วก็ภัยพิบัติอย่างแรกเป็นซอมบี้แล้วกันในยุคสมัยโบราณอาจจะมีซอมบี้ระบาดเพราะว่าอะไรอะ ไม่มีอะ Pop culture อย่างแรกหนังเรื่องซอมบี้ที่ทุกคนนั้นก็ต้องรู้จักซอมบี้เกิดการระบาดขึ้นมนุษย์ในสมัยก่อนนั้นจะสามารถเอาชนะซอมบี้ได้หรือไม่มาดูกันคูณ3แล้วกันซอมบี้เหมือนว่าจะแบบไม่กล้าเดินเข้ามาในดินแดนมนุษย์แล้วเรียบร้อยนะเหมือนว่ามนุษย์นั้นจะแบบไม่ทนแล้วนะมนุษย์บอกเฮ้ยซอมบี้ระบาดเอาแหละพวกเรานั้นจะต้องทำการแบบฆ่าเชื้อซอมบี้เดี๋ยวซอมบี้มึงตั้งเป็นอาณาจักรได้ด้วยเหรอจริงๆอาจจะตั้งได้ก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเนี่ยมันตั้งเป็นเมืองอ่ะไม่ใช่อันนี้เป็นเมืองมนุษย์ ดูสีดิมนุษย์บอกไม่ทนซอมบี้ระบาดซึ่งมนุษย์ที่ตายเหมือนว่าจะแบบโดนเปลี่ยนให้เป็นซอมบี้ด้วยนะเนี่ย pop culture อย่างแรกซอมบี้ระบาดและดูมนุษย์นะมีอารยธรรมปืนแล้วแล้วก็มีแบบรถม้าจังหวะนี้ก็ยิงปืนมารัวๆซอมบี้ที่แบบไม่มีอาวุธบ้าบออะไรเลยมีเลือดอยู่ที่73เอาจริงดิไม่น่าจะแพ้นะมนุษย์ติดดาวให้ตัวนี้ไปแล้วมาดูกันว่าไอ้ตัวที่ติดดาวเนี่ยเป็นซอมบี้เว้ยไม่ ซอมบี้แม่งอย่างเถื่อนนะสามารถแบบเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นซอมบี้ได้แต่เอาจริงๆแล้วสมมุติว่าแบบมีซอมบี้ระบาดได้จริงมนุษย์มันจะสู้ไม่ได้จริงเหรอวะเอาจริงผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่ามนุษย์มันจะแพ้ซอมบี้ได้ยังไงไอ้ซอมบี้แบบเดินช้าๆโง่ๆมนุษย์แม่งแบบมีกองกำลังทหารมีอาวุธปืนมีต่างๆนานาเอาจริงซอมบี้ไม่น่าจะสู้ได้อะแต่ถ้าเกิดว่าแบบเป็นซอมบี้ที่แบบมีพลังแบบ OP อะไรเงี้ยกูจะเชื่อหน่อยว่าแบบมันจะยึดโลกได้แต่ถ้าแบบเป็นซอมบี้เดินโง่ๆอะไรเงี้ยแล้วมนุษย์ชนะไม่ได้ก็สูญพันธุ์ไปเถอะ แม่งมนุษย์มีทั้งนิวเคลียร์มีทั้งปืนโอ้ตุ้มเนี่ยมึงดูเนี่ย ความจริงผมว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละมนุษย์ไม่มีทางแพ้ซอมบี้โง่ๆอ่ะยิ่งซอมบี้ที่แบบพลังกายภาพกระจอกกระจอกสมองไม่มีอ่ะซอมบี้มันแบบไม่มีกระบวนการคิดที่แบบซับซ้อนแล้วด้วยอ่ะมันจะไปแพ้ได้อย่างไงวะไม่เข้าใจ แต่ถ้าแบบเป็นซอมบี้ขยายพันธุ์ได้ทางอากาศอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่อันนั้นก็อาจจะสู้ไม่ไหวแต่หนังซอมบี้ที่ผมดูมามันแบบเดินโง่ๆอะไรเงี้ยแบบมนุษยชาติมึงแพ้ไปได้ยังไงโอ้กว่าจะจัดการซอมบี้ได้ก็ผ่านมา10ปีเลยเดี๋ยวผมจะให้เวลามนุษย์อีก10ปีแล้วกันด้านบนแม่งมิดทิวทำไมไม่ไปเอาวะมนุษย์ที่ด้านล่างก็มีทรัพยากรเกิดเองอยู่นะผ่านมาแล้ว25ปีอารยธรรมมนุษย์ก็ประมาณนี้ต่อไปเอาเป็นภัยพิบัติยอดนิยมอะไรดี เอาเป็นอิเซไคแล้วกันเนาะมังกรเริ่มแบบเข้าใกล้ยุคสมัยปัจจุบันแล้วเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์แล้วปล่อยมังกรมาโอเคมังกรแม่งยังเถื่อนตัวเดียวก็พอแล้วทั้งนั้นน่ะขอดู status ก่อนอะ damage 100คูณ3แล้วกันจังหวะนี้นะมังกรจากอิเซไคนะคว่ำไปแล้วบ้านะนี่ผมดูถูกมนุษยชาติเกินไปถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยมังกรสัก1ตัวด้านบน2ตัวอุ้ยมังกรเกิดที่ดินแดนมนุษย์เลย3ตัว4ตัวเรียบร้อยนะโอเคในจังหวะนี้นะมังกรล้มไปแล้วด้านขวามือแล้วก็ตรงนี้มังกรด้านล่างหายไปไหนแล้วอะไปอย่างเร็วอะมังกรตัวนี้กำลังบินเข้ามาในเมืองนะมังกรจากอิเซไคเข้ามาในจังหวะนี้แล้วล่วงไปนะนี่ไงล่ะแล้วมังกรตัวด้านบนบอกเฮ้ยกูไม่เกี่ยวอะไรเลยอย่ามายุ่งกับกูมังกรสิ่งมีชีวิตในโลกแฟนตาซี เมื่อต้องเจอกับภัยพิบัติระดับมนุษย์อารยธรรมล้าหลังก็ไม่สามารถเอาชนะมนุษย์ได้บ้านะเวลาที่แบบมีข่าวแบบดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลกอุกกาบาตจะพุ่งชนโลกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คนแบบแตกตื่นเนาะสำหรับผมก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติยอดนิยมแล้วกันเหมือนแบบดูหนังเนี้ยน้ำท่วมโลกอุกกาบาตชนโลกอะไรอย่างเงี้ยอะจัดไปภัยพิบัติยอดนิยมอย่างต่อมาอุกกาบาตให้เวลาอีก10ปีแล้วกันความโกลาหลครั้งมโหฬารปีที่40อุกกาบาตพุ่งชนโลกเฮ้ยปั๊บเข้ามาหนึ่งดอกตูม โอ้ยบ้านเมืองล่มสลายไหมไม่นะตรงนี้อีกหนึ่งดอกโอ้มป่าเถื่อนมากพระเจ้าองค์นี้โอ้มปล่อยอุกกาบาตมาเหมือนตั้งใจปึ๊บโอ้มนกกระจอกเทศก็ไม่รอดนะแล้วก็ด้านล่างปึ๊บโอ้มให้เวลามนุษย์เติบโตอีก10ปีเว้ยไปเลยมาดูซิว่ามนุษย์นั้นจะสามารถฟื้นฟูบ้านเรือนได้ไหมทุกคนว่าระหว่าง AI กับเอเลี่ยนอะไรจะมาถึงก่อนกันทุกคนว่าอะไรสำหรับผมผมคิดว่า AI น่าจะมาก่อนนะเอเลี่ยนมันดูแบบห่างไกลอะเทคโนโลยีอวกาศเราแบบจริงๆก็ไปไกลแล้วนะแต่ว่ายังไม่ไกลพอผมว่า AI ยังไงก็น่าจะมาก่อนนะดังนั้นภัยพิบัติอย่างต่อมาในมุมมองของผมเนี่ยควรจะเป็น AI ยึดครองโลกผ่านมาแล้ว47ปีเหลืออีก3ปีเท่านั้นละบ้านะนี่ใช้เวลาตั้งนานบ้านเรือนแกยังแบบซ่อมไม่เสร็จอีกก่อนเนี่ยมนุษยชาติทำไมไม่ทำลายบ้านเรือนหลังเก่าทิ้งไปก่อนเอาเรียบร้อยนะอุ้ยตึกใหม่ยังสวยนะตอนนี้ผ่านมาแล้ว49ปีที่ด้านซ้ายมือนี่คือแบบหมู่บ้านเล็กๆคือแบบไม่ได้ฟื้นฟูเลยตอนนี้เข้าสู่ยุคมืดนะ50ปีเรียบร้อยก็มีท่าเรือสวยงามแล้วก็ ด้านบนด้วยโอ้ขนาดแบบอารยธรรมกระจอกนะ Cyber Core ก็ไม่สามารถเติบโตได้นี่มาที่ด้านขวามือเหมือนว่าด้านขวามือการป้องกันจะละหลวมนะแล้วก็มาที่ด้านล่างโอเคอะไรวะเนี่ยเป็นแสงออร่า <laughs> โอ้แม่ง <laughs> อารยธรรมมนุษย์แม่งอย่างเถื่อนสุดจัดประหลัดบอกผ่านมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วมึงยังไม่เลิกพูดคำว่าสุดจัด Cyber Core ด้านซ้ายแตกไปแล้วด้านบนก็แตกด้านขวาก็แตกและด้านล่างอ่ะด้านล่างก็โอ้ยตุ้ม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 ตอนนี้พวกหุ่นยนต์ AI เนี่ยยังแบบพัฒนาไม่ได้ไกลเว้ยมนุษยชาติบอกกูไม่ขอเสี่ยงนะขอแบบระเบิดปืนไฟมาเลยแล้วกันไม่อยากให้ AI เติบโตไปมากกว่านี้ตอนนี้ก็จะเหลือสงครามแค่ด้านล่างเท่านั้นนะแล้วก็มีสงครามเกิดขึ้นแค่ตรงนี้ต้ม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 มีการยิงหัวใจ Cyber Core นะจังหวะนี้บอกเลยว่าบรรยากาศสงบนิ่งหุ่นยนต์บอกเฮ้ยมนุษย์เรามาลงนามสันติภาพกันดีหรือเปล่ามนุษย์บอกไม่เอานะกูขอใส่โอ้ต้ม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 มนุษย์บอกมนุษย์ไม่ทนและเรียบร้อยนะภัยพิบัติระดับ AI ก็ไม่สามารถเอาชนะมนุษยชาติไปได้ภัยพิบัติอย่างต่อมาไม่รออีก10ปีนะเอาเป็นปีที่60แล้วกันเวลาที่พบแบบ UFO อะไรประมาณเนี้ยเนาะมันจะมักไม่เจอแบบกลางเมืองเว้ย มันจะไปเจอแบบในที่ที่แบบไม่มีคนอะไรเงี้ยทำไมก็ไม่รู้ที่ลับที่ห่างตาผู้คนแต่เอาจริงผมก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเนาะแต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเชื่อ <laughs> แต่เอาจริงถ้าแบบ UFO มีจริงแล้วแบบมายังโลกเงี้ยผมว่าถ้าเข้ามาถึงโลกได้อารยธรรมเราก็ไม่น่าจะแบบตรวจจับเขาเจอได้นะระดับอารยธรรมอาจจะแบบต่างกันเกินไปแล้วในจังหวะนี้นะ UFO มาตอนกลางค่ำกลางคืนและบินเข้ามาในจังหวะนี้แล้วมนุษยชาติบอกเฮ้ยกูเจอ UFO เป็นครั้งแรกถ่ายคลิปลงโซเชียลเร็วโอ้โหแล้วในจังหวะนี้เหมือนว่าอารยธรรมเอเลี่ยนจะทำให้มนุษยชาติจบสิ้นแล้วเมื่อมนุษยชาติไม่สามารถต่อกรกับภัยพิบัติระดับนอกโลกได้มนุษยชาติก็จำเป็นที่จะต้องจบสิ้นและสูญพันธุ์ไปเมื่อเอเลี่ยนบุกมายังโลกได้ตอนนี้มันก็เริ่มแบบก่อตั้งอาณานิคมด้วยระดับอาวุธด้วยระดับเทคโนโลยีที่ต่างกันมากเกินไปมนุษยชาติก็ไม่สามารถต่อกรได้ตรงนี้เหมือนว่ามนุษยชาติอาจจะต้องจบสิ้นหัวยานเขาเถื่อนเกินอ่ะคูณ 5 ไปเลยแล้วกันและในตอนนี้เหมือนว่าอารยธรรมเอเลี่ยนได้ทำการลุกลานดาวโลกและก่อตั้งอารยธรรมเรียบร้อยมนุษย์ตอนนี้เหลือแค่36 คนนะเปิด Sonic Speed ไปเลยแล้วกันอารยธรรมมนุษย์จะแบบเริ่มทำการต่อต้านเอเลี่ยนนะมีสงครามแบบเกิดขึ้นที่ชายแดนเกิดสงครามตรงนี้นะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดูกันไม่ทันใช่ไหมล่ะผมก็ดูไม่ทันเหมือนกันแล้วอารยธรรมมนุษย์จบสิ้นไปแล้วสรุปเลยก็คือมนุษยชาติมีโอกาสจากการสูญพันธุ์จากเอเลี่ยนมากที่สุดเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม